สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงเช่นเคยนะคะ หญิงเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะรถที่หญิงจะนำมารีวิวชุดแต่งให้ชมกันนะคะ จะเป็นตัว Ford Ranger จะเป็นรุ่น XL Passport Cab นะคะ จะเป็นแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะคะ ที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ราคาจำหน่าย 692,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เครื่องยนต์จะเป็น 2002 นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อกำลังแรงม้าที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 49,000 บาทเท่านั้น แถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาไล่รายละเอียดกันค่ะว่าชุดแต่งจัดเต็มมีอะไรบ้างนะคะ เชิญมาชมกันเลยค่ะ เริ่มจากตัว ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้หญิงติดสกู๊ปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวสกู๊ปเนี่ยจะเป็นทรงฟิตนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็จะมีตัดด้านข้างนะคะ เป็นสีดำด้านด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นกระทิงนะคะ ตัวนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เป็นลายใหม่นะคะ กระทิงเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ ก็ ตัดกันกับสีรถสีบรอนซ์เงินนะคะ ได้อย่างเด่นเด่นแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากนะคะ ชุดแต่งด้านหน้านะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เป็นชุด F150 Spider นะคะ ก็จะมีตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ กระจังหน้าสีของเขาจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ Ford เลือกเป็นสีดำแล้วก็ตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลย พร้อมกับตัวกันชนด้านล่างเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันค่ะ สีดำด้าน ตัดชายกันชนเป็นสีแดงนะคะ ในส่วนของชายกันชนเนี่ยลูกค้าสามารถ repaint สีได้เลยนะคะ ก็มีให้เลือกหลายสีเลยสีแดง สีดำหรือสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็เพิ่มชุดไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจากโรงงานยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะหญิงก็ติดเพิ่มให้ พร้อมกับตัว ชุดแต่งเนี่ยเขายังมาพร้อมกับไฟหรี่รูปตัว C ด้วยนะคะ แล้วก็ในโปรโมชั่น 49,000 เนี่ยทำอัปเกรดไฟหน้าให้ด้วยนะคะ จากเดิมเป็นฮาโลเจน หญิงก็เปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ red eye ด้านในเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟวงแหวนล้อมรอบเป็นทรงกลม เพิ่มไฟมัสแตงนะคะ3ขีดแบบนี้ให้ด้วย เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันนะคะ เพิ่มเติมให้ค่ะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ สวยงามเป็นอย่างมากเลย พร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ สังเกตดีๆนะ หญิงติดสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ เขียนคำว่า Ranger สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็เลือกสีสติกเกอร์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างรถติดซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้ด้วยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กอ่ะก็ทำการเปลี่ยนล้อให้ด้วยนะคะ เลือกใช้เป็นยาง Monster AT3 ค่ะ ตัวยางจะเป็น All Terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนค่ะ ซีรีส์ยาง 26570 R16 นะคะ ตัวนี้ก็จับคู่มากับล้อแม็กก็จะเป็นลายหยดน้ำนะคะ สีดำนะคะ ตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็สวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ ลายล้อแม็กเนี่ยหญิงมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าชอบลายไหนก็แจ้งหญิงได้เลย XL Plus Sport เนี่ยไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ในโปรโมชั่น 49,000 นะคะ หญิงก็มีตัวราวหลังคาด้านบนเลยนะคะ ติดเพิ่มให้ ก็มีให้เลือกระหว่างสีดำแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสี two-tone ก็ได้ พร้อมกับติดกันสาดนะคะ 4 ชิ้นตรงรุ่นของ Ford Ranger เองเลยนะคะ ติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้เกรดพรีเมียมเลยนะคะ รับประกัน 10 ปี ความเข้มของฟิล์มเลือกได้นะคะ อย่างคันนี้ด้านข้าง6ด้านข้างจะเป็น 80% แล้วก็ด้านหน้า 60% ค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ เบ้ากันรอยติดเพิ่มเติมให้นะคะ ช่วยลดริ้วรอย เวลาเราเปิดปิดประตูรถได้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์กราฟิกด้านข้างตัวรถแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ลูกค้าออกแบบเลือกสีเลือกลายเองได้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้นะคะครอบฝาถังน้ำมันค่ะ เพิ่มเติมให้ลูกค้า แล้วก็ตัว liner นะคะ ติดเพิ่มเติมให้มี roll bar เหล็กแขนยาวทรง Outlander นะคะ ตัวนี้ก็ ของ Outlander แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริง แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่ทาง Ford อ่ะติดกันเป็นอย่างเยอะอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายสีดำด้านติดให้ แล้วก็จะมีตัวเบ้ากันรอยทรงปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมให้มีสติกเกอร์กราฟิกด้านหลังนะคะ เลือกลายเลือกแบบได้ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะคะ Outlander หูลากจูงแบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รุ่นนี้แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับกันชนท้ายนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ 49,000 บาท เดี๋ยวไปชมด้านในด้านในมีอีกค่ะ ที่จะมอบให้ลูกค้านะคะ จากเดิมรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้หญิงทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าลูกค้า request อยากได้เบาะสีน้ำตาล ก็จัดให้สิคะเบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลแล้วก็เดินด้ายน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยเท่ไม่เหมือนใคร แถมอายุการใช้งานนานแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ แบบนี้เลย โปรโมชั่นพิเศษด้านข้างนะคะ ด้านข้างประตูก็ทำให้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นแถบน้ำตาลแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษไม่ควรพลาดเลยนะคะ 49,000 บาทเท่านั้นชุดแต่งเต็มแบบนี้ได้เลยนะคะ สนใจโทรหาหญิงด่วนเลยนะคะ 087 ค่ะ 679 ลูก 5969 นะคะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ แล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ มีบริการส่งรถให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยค่ะ พบกันใหม่กับหญิงคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ